สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโซแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่หญิงนะคะ ก็จะพามาดูการปรับสมดุลฮีโร่เซิร์ฟเวอร์เบต้าว่ามีตัวไหนโดน buff โดน nerf แล้วก็โดนปรับสมดุลกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย มาในส่วนตัวแรกนะคะที่โดน buff นะคะจะเป็นน้องอาญาของเรานะคะ น้องอาญาของเรานะคะจะโดน buff ที่ skill ที่สามนะคะ เมื่อศัตรูอยู่ในระยะนะคะของ ulti สองวินาที จะโดนเสกเป็นตุ๊กตา ปรับใหม่นะคะ เมื่อศัตรูอยู่ในระยะ หนึ่งจุดห้า วินาที จะโดนเสกเป็นตุ๊กตาอ่าเรียกง่ายๆว่าเพิ่มระยะเวลาเอ่อให้มันเร็วขึ้นนะให้ศัตรูกลายเป็นตุ๊กตาอ่ามาในส่วนของพี่ช้างของเรานะคะ จะโดนปรับสมดุลนะคะ มาดูของพื้นฐานกันเลยค่ะ เกราะนะคะแบบเดิมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บวก ยี่สิบแปดจุดสาม ต่อเลเวล ปรับใหม่นะคะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บวก ยี่สิบเก้า ต่อเลเวล ในส่วนของ skill หนึ่งนะคะ การใช้ mana ก็จะลดลงจากเดิมนะคะ จาก เจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย ปรับใหม่เป็น หกสิบ ถึง แปดสิบห้า นะคะ ในส่วนของ skill ที่สองนะคะ ก็จะใช้ mana เพิ่มขึ้น จากเดิม สามสิบ ปรับใหม่เป็น สี่สิบ มาในส่วนตัวไฮไลท์ของเรานะคะ พี่หยานนะคะ โดน nerf นะคะ skill ที่หนึ่งนะคะ เพิ่มความสามารถใหม่นะคะ เมื่อใช้ skill จะได้รับ buff ลดความเสียหายนะคะ ไฮไลท์อยู่ตรง skill ที่สองเนี่ยแหละค่ะ แบบเดิมนะคะ เมื่อใช้ skill นะคะ จะไม่ตกเป็นเป้าหมายและก็เสมือนอมตะอ๋อพูดง่ายๆก็เป็นอมตะนั่นแหละ ปรับใหม่นะคะ เอาอมตะออก เปลี่ยนเป็นได้รับ buff กันซีซีและลดความเสียหายที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทน อ่ะเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะคะ มา มาดูกันที่เซิร์ฟไทยก่อนนะคะ จะเห็นได้เลยว่าพี่หญิงใช้ skill ที่สองค่ะจะเป็นอมตะเรียกง่ายๆว่า skill ที่สองของหยานไม่มีใครสามารถโจมตีหยานได้เลย เพราะว่านางเป็นอมตะนั่นเองอ่ะมาอยู่ในฝั่งของเซิร์ฟเบต้านะคะ จะเห็นได้เลยว่าตอนพี่หญิงเข้าป้อมเป็นการโจมตีปกตินะคะ ไม่ได้กดอมตะอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นการโจมตีปกติแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันลดความเสียหายยังไง ทุกคนสังเกตนะคะว่าป้อมโจมตีพี่หญิงดอกแรกนะคะ ประมาณ ห้าร้อย สังเกตนะอ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะกดให้ดูว่าถ้ากดถูกจังหวะมันจะลดความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นเลยเลยว่ามันลด สองร้อย นะทุกคนจาก ห้าร้อย เหลือ สองร้อย อ่ะเดี๋ยวพี่หญิงจะทำให้ดูใหม่โอ้โหกดไม่ถูกจังหวะนี้แบบนี้เลย สองร้อยหกสิบเจ็ด จากเดิมนะคะ ห้าร้อย จะเห็นได้ชัดเลยเนี่ย สองร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอมตะนะเอาออกไปแล้วนะคะ ก็เรียกง่ายๆว่าพี่หยานของเรานะคะ ก็จะกลายเป็นคลิปถือพู่กันเป็นที่เรียบร้อย ก็จะเหมือนกับทาจิเรานั่นแหละค่ะ skill ที่สามเอาอมตะออกทุกคนดูนะ เนี่ยระหว่างการใช้ skill ทาจิสามารถโดนป้อมโจมตีได้ จะร้องไห้แล้วแม่ดูสิเออเรียบร้อยปึ๊บไม่เป็นอมตะแล้วนะทุกคนทาจิก็เหมือนกัน เรียกได้ว่าก็จะเป็นคีปอะไรล่ะ เราจะเรียกว่าคีปอะไรดี คีปหัวงอกเลยไหมทุกคนดูนะ หนึ่งสองอุ้ยไม่เป็นอมตะเลยยังไงดีสามสี่เออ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 ก็เรียกได้ว่าเป็น creep ห่วงก่อนนะกันค่ะ อ่ะแล้วถัดมามาดู creep กลางโลกนะคะทุกคนเนี่ยได้เลยเรียกได้ว่าอันนี้ก็สามารถไม่สามารถกัน damage ป้อมได้แล้วนะโลดีแหลกทุกคน <laughs> สงสารอย่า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 เดี๋ยวแป๊บนึงขอรีก่อนขอรีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะจะทำให้ดู skill ที่สามของดีแลกก็โดนปรับใหม่นะคะไม่สามารถกัน damage ป้อมได้ทุกคนดูนะปั๊บกันเห็นปะถ้าเป็นเซิร์ฟไทยขนาดนี้มันกันแล้วนะเนี่ยแต่ดูอันนี้ไม่กันแล้วก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็จะเป็น creep ถือโล่นะคะทุกคนดูน่าสงสารมากเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะ ดูดิปั๊บอ้าวโอ้โห จี เอ็ม จะปรับเยอะไปไหนเนี่ยสงสารมากโอ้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 เรียบร้อยจ้า ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็จะกลายเป็น creep กลางโลกอีกตัวแล้วนะทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นการเออเขาเรียกอะไรล่ะมาบอกการปรับสมดุลเพิ่มเติมนะคะใน patch note ของเซิร์ฟเบต้าการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะเออการปรับสมดุลต่างๆนะคะพี่หญิงบางตัวนะพี่หญิงก็ลงไว้ให้แล้วน้องๆก็สามารถไปดูได้นะพี่หญิงก็ไม่ได้รวม <laughs> ไม่ได้รวบรวมไว้ให้แต่อาจจะรวบรวมมาให้อยู่การปรับสมดุลทั้งหมดโอเคนะคะหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องหญิงด้วยนะคะบ๊ายบาย